เอาละค่ะเข้ามาเริ่มสตาร์ทการทอดเลยนะคะ เดี๋ยวหมวยเอาเนยลงไปในหม้อก่อนนะคะหม้อตัวนี้ก็สิอ่าไฟ การเขาติดไฟเนาะมันก็สิเร็วในจักหน่อยเพราะว่ามันเป็นหม้อเหล็กนั่นเองนะคะเมื่อเจ้า มันเฉพาะที่เฮาใส่สำหรับตัวนี้โดยโดยตรงเลยอ่าที่หมวยเลือกหม้อนี่คือความร้อนมันเร็วจัดเลยนะคะ เขาสิดึงความร้อนได้เร็วขนาดอ่ะตั้งไฟเลยนะคะ มาแนะนำเครื่องปรุงในจักหน่อยนะคะกสิมีแทมนะคะ นี่คือแทมที่หมวยสิใส่มันเอ่อของหมวยบ่มีแทมสดนะคะหมวยก็ซื้อแทมผงมาไว้เลยนะคะ แล้วก็ ใบกังวานนะคะ หรือว่า laurierblad นะคะถ้าถ้าทางนี้เขาเอิ่นเนาะ laurierblad เนาะค่ะ แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ หัวหอมใหญ่เฮากะหั่น เฮากะหั่นเป็นลูกเต๋าน้อยๆไว้แต่ว่าของหมวยนี่จักเต๋าแน่เต๋าน้อยแน่นะคะบ่ค่อยได้อ่าไอ้นั่นปานใดนะคะบ่ค่อยละเอียดปานใดนะคะ แต่ว่าก็ เฮ็ดซ้ำที่เฮาเฮ็ดได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเฮาสิได้ เริ่มสตาร์ทพร้อมกันเลย รอน้ำมันละลายนั่นเองนะจ้า เอาละค่ะมาเบิ่งกันค่ะว่าหมวยสิเฮ็ดหยังนี่คือเนื้อที่หมวยสิเฮ็ดเอ่อ stoof นะคะ Stoof port นะคะนี่คือภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าหากภาษาไทยเฮากับเนื้อตุ๋นนี่แหละค่ะนะคะ แต่ว่าเป็นหมูนะคะหมวยก็ซื้อมาเป็นแพ็คจังซี่เลยนะคะ ประมาณสองแพ็คเนาะค่ะ อยู่ประมาณกิโลกว่านะคะ อยู่ประมาณกิโลกว่านั่นเอง และบาดนี้อย่างที่สองเราต้องเตรียมแป้งนะคะ แป้ง มาไว้ทอดนั่นเองนะคะหมวยก็สิเอาแป้งแบบเอ่อ เอ่อ wheat flour นะคะ ก็คือ แป้งสาลี่ธรรมดานี่แหละค่ะนะคะ มาขยี้ละลายละลายในจักหน่อยนะคะ หมายถึงปัดปัดออกไขมันบ่เป็นก้อนนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือร่อนเลยก็ดีคือกันนะคะ แล้วก็มันก็สิมีเอ่อ ผงที่เราสามารถ ผสมใส่ไปเฮ็ด เฮ็ด stoofvlees ของเขานี่เองนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะ กำลังเอาอยู่นะคะ สิเป็นผงสีนะคะ ให้อันเขาสิให้มานำนะคะ แต่ว่าหากถ้าเราไปซื้อนี่ ไปซื้อนำร้านค้าทั่วๆไปเขาสิบ่มีให้แต่นี่มุ้ยก็มีไว้เฉพาะอยู่แล้วเนาะมันก็สิมีอีหยังเครื่องมันก็บ่มีหยังหลายนะคะ มีพริกไทย มีพริกไทยเกลือ แล้วก็อัน nootmuskaat นะคะ ถ้าผู้ใดรู้จักก็สิฮู้ก็สิรู้นะคะ ว่ามันเป็นรสชาติใดเนาะค่ะ นี่มุ้ยก็เทผสมไปบ่คือซั่นก็เฮาแค่พริกไทยเกลือนะคะโรยลงไปเลยนะคะหมู่เจ้าจ้า นี่มุ้ยก็สิเฮ็ดจังซี่ไปเลย ได้จังซี่ปุ๊บนะคะ ก็คือเอาเนื้อมาหล่อนลงเลยนะคะ เอามาวางเลย อืม วางจังสีเลยนะคะร่อนๆให้ทั่วเลยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปเพิ่มเกลือกับพริกไทยอยู่ดีนะคะ สูตรนี้ที่มวยสิเฮ็ดก็สิเฮ็ดผสมเบียร์นั่นเองเนาะค่ะหมู่เจ้าจ้า มวยก็สิเฮ็ดผสมเบียร์ ถามว่าเวลาตายตัวบ่อันนี้มวยบ่ได้นับเวลาจักเทื่อเด้อค่ะเวลาเฮาเฮ็ดตัวนี้นะคะ มวยคิดแค่ว่าเออมันประมาณอยู่ชั่วโมงนะคะอยู่ประมาณชั่วโมงนึงนะคะตุนตุนเอ่อเนื้อชนิดนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อถ้าเป็นเนื้อเนื้อวัวจังซี่ก็สิโดนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดผู้ใดบ่ทันได้เคยเฮ็ดเนาะค่ะลองมาเฮ็ดนำกันกับหมวยเด้อจ้ะ เอาไปใส่ได้เลยนะคะสูตรนี้ไม่หวงค่ะนะคะหมวยก็สิร่อนให้มันทั่วๆนะคะแต่ว่าอย่าแช่แป้งไว้เด้อหมู่เจ้า พยายามร่อนแล้วก็คือทอดเลยนะคะอย่าแช่แป้งไว้เป็นเด็ดขาดเพราะว่าหลังจากนั้นมันสิบ่เป็นสตูปแล้วนะคะมันสิเป็นอย่างอื่นนะคะ ข้อสำคัญเนาะค่ะอ่ะมา อันร่อนแป้งนี้ บ่แม่นอย่างอื่นเด้เฮ็ดไว้เพื่อหนึ่งบ่ให้เขาติดกระทะนั่นเองนะคะแล้วก็สองรสชาติของเนื้อเขายังเก็บโตไว้นะคะอยู่ในเอ่ออยู่ในก้อนเนื้อนั่นเองนะคะแล้วก็เขาสิบ่เฮ็ดให้เนื้อแตกโตนะคะนี่คือข้อสำคัญเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอล้างมือแป๊บนึงนะคะ เอาละค่ะมาสตาร์ทกันเลยนะคะ เอาเนื้อหมูลงเลย นี่แหละค่ะคือการทอดนะคะ ทอดให้เนื้อหมูมันอันเขาเรียกว่าให้มันเกาะตัวกับแป้งบัดเวลาเอาไปตุนนั่นสิ เนื้อเขาสิเกาะตัวกันเป็นก้อนนะคะบ่ยุ่ยง่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็รสชาติของเนื้อมันก็ยังคงคง เอาเวลาสิพริกก็คือพริกยากซะเนาะบัด เจ้าเด้อบอกไปก่อนนะคะคำเตือนคำเตือนเด้อจ้ะอ้าวเอาลงไปเลยนะคะใบกังว่านเอาออกใส่กับอันเนื้อไว้เลยนะคะ แล้วก็ หอมหัวใหญ่ลงไปเลยจ้า นี่คือเครื่องปรุงต่อไปนะคะเฮาสิต้องมีนะคะ ก็คือหอมดองแล้วก็อ่ามัสตาร์ดนะคะ เขาสิเรียกว่าอ่า mustard seed เนาะค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่เนาะค่ะบ่ได้ละเอียดเบิดวิดีโอคลิปนี้อาจจะยาวในจักหน่อยนะคะมวยก็สิพยายามตัดให้ได้อ่าสั้นลงนะคะ บางบางอย่างเอาสาระสำคัญไปเลยเนาะค่ะ เวลาเราเฮ็ดกับข้าวนี่เนาะอ่ะเสร็จแล้วก็เอาหมูลงเลยนะคะก็ไปกันว่างเอาลงไปเลยค่ะหลังจากนั้นมุ้ยก็สิใส่เบียร์เบียร์นะคะ เขาเรียกว่าเบิร์นเบียร์หรือว่ากัสเตลนะคะ ตัวนี้แหละมุ้ยสิใส่เพื่อหยังเพื่อเพื่อให้รสชาติดีขึ้นนั่นเองนะคะ ลงไปเลยค่ะ เบียร์ขวดหนึงแล้วก็น้ำขวดหนึงคือกันนะคะ เอาขวดต่อขวดเลยค่ะตวงสิดีที่สุดนะ ตอนนี้มุ้ยเอาลงแล้วเอาเบียร์ลงแล้วนะคะ เดี๋ยวมุ้ยก็สิไปเอาน้ำมาอีกขวดหนึงเนาะค่ะนี่คือมุ้ยคนแป้งบ่ให้ติดก้นหม้อนะคะ เพราะว่าแป้งที่มันยังติดก้นหม้ออยู่สิเดี๋ยวมันสิไหม้นะคะ เอาละขวดนี้นะคะ ขวดเก่านี่เราก็แค่เติมน้ำนะคะน้ำมาเต็มขวดแล้วก็เทลงเลยค่ะ นี่คือเราสิต้องเคี่ยวไปนะคะเห็นบ่ค่ะ น้ำเขาสิพอดีนะคะ ในการเคี่ยวใส่เวลาอยู่ประมาณสักสี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมงนะคะ ถ้าผู้ใดอยากให้เนื้ออ่อนไปเลยก็คือชั่วโมงนะคะสิดีที่สุด ถ้าผู้ใดบ่มีเบียร์ให้ใส่ไวน์แดงก็ได้นะคะไวน์แดงหนึ่งแก้วเนาะแล้วก็หรือปอร์โต้ก็ได้อ่าหนึ่งแก้วนี่หมายถึงว่าประมาณอยู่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  ยี่สิบห้าเซนติลิตรหรือเปล่าบ่แน่ใจนะคะ อยู่ประมาณจำนี้นะคะกะเฮาลิ้นธรรมดานะประมาณเครื่องแก้วเฮาเดินดื่มนั่นนะคะประมาณจำนั้นใส่ได้นะคะไวน์แดงนะหรือกับปอโต้ก็ได้นะคะปอโต้ก็สิใส่แก้วของเขาเป็นพิเศษเลยนะคะถ้าผู้ใดเฮ็ดเนาะ คืออยากจะเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนได้นะคะ เฮามีหยังแบบว่าเฮาถนัดในการดื่มจังใดก็เบิ่งตัวนั้นนะคะแต่ว่าสำหรับมุยมุยบ่ได้ถนัดในการดื่มนะคะแต่เพียงแค่ว่ามุยเอ่อศึกษามาเกี่ยวกับการดื่มคู่กันกับอาหารนะคะก็เลยต้อง adapt ได้นะคะอังสีเลย แป้งเต็มเลย เอาละค่ะ ตอนนี้กะสิผ่อนไฟลงซะก่อนนะคะผ่อนไฟแล้วมันกะสิ อีกอย่างหนึ่งเนาะก่อนที่สิปิดฝาหม้อ เอ่อมันก็มีกระดาษตัวนึงที่มุยต้องได้ใส่แต่ว่ามุยบ่แน่ใจว่ามันยังยังมีบ่นะคะ เขาเรียกว่ากระดาษไขนั่นเองนะคะ นี่ละค่ะ มุยซื้อมาแล้วมุยก็ต้องใส่จังสี่เพื่อหยังเพื่อบ่ให้หม้อเฮาปุ่มนั่นเองนะคะ ถ้ามีกระดาษไขเนาะสำหรับเบเกอรี่นะคะส่วนใหญ่ก็สิมีไว้เนาะค่ะ นี่คือเทคนิคของมุยนะคะแล้วก็เทคนิคของหลายๆคนที่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะบ่อยากให้หม้อปุ่มนั่นเองนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมออกมาแล้วสี่เหลี่ยมบ่สี่เหลี่ยมก็บ่บ่สำคัญปานใดนะคะกับมุย พับนะคะพับให้เข้ากันทุกมุมเลยนะคะพับเป็นสามเหลี่ยมจังซี่นะคะ แล้วก็วัดปากหม้อเขาเลยค่ะ นี่เลยนะคะจากเส้นเขาเรียกว่าเอาจากตรงกลางมาเลยนะคะ ตรงกลางออกมาขอบนะคะวัดจำนี่ตัดเลยค่ะ ตัดออกปุ๊บเฮาสิได้เป็นวงกลมนะคะจังสี่ เอาว่างทาบลงไปเลยค่ะคุณเจ้า ตัวนี้สิบ่เฮ็ดให้หม้อปุ่มนั่นเองนะคะ และอันปิดทับรีไฟลงนะคะอยู่ประมาณปานกลางไฟปานกลางนะคะ นี่แหละค่ะทิ้งเวลาไว้สักก่อนสักพักหนึ่งเฮาค่อยมาเบิ่งนะคะว่าสิเป็นจังไดต่อนะคะอ่า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะจ๊ะ
โอเคค่ะผ่านไป สิบห้าถึงยี่สิบนาทีแล้วเฮามาเบิ่งนะคะ อืมว่าหม้อเฮาสิเป็นจั่งใดนะคะ อ้าว กระดาษอันมันข้างบนเนาะกระดาษไขเราก็ต้องเอาออกซะก่อนนะคะแล้วก็เราก็มาคนเบิ่งซะก่อน ว่าเป็นจั่งใดแล้วแล้วก็สังเกตเบิ่งเนื้อเรานะคะ นี่ละช่วงนี้ละเราก็มาซิมกันเลยนะคะเพื่อนๆจ้า สิได้ซิมรสชาติกันไปพร้อม ให้สังเกตจั่งใดว่าเนื้อเราโอเคยัง ยังบ่ทันได้โอเคคักนะคะ นี่แค่เราจิ้มเข้าไปเราก็สิรู้จักเลยนะคะว่าเนื้อเราโอเคยัง นี่คือหมวยรีไฟให้ ถึง สุดๆแล้วเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็มาปรุงเครื่องเลยเลยนะคะ มวยก็สิพยายามเอาแถมลงเริ่มต้นที่จริงแล้วมวยต้องเอาใส่แถมมวยลืมนะคะกะบ่เป็นหยังนะคะมาใส่ตอนนี้ก็ได้ นี่คือการเฮ็ดจั่งอยู่จั่งกินเนาะค่ะเพียงแค่ว่าตอนที่เราเริ่มต้นน่ะอย่าลืมใส่เบียร์ก่อนถ้าบ่ใส่เบียร์ก่อนหรือว่าใส่แอลกอฮอล์ก่อนนี่นะคะอาหารของเรามันก็สิเปลี่ยนรสชาติไปอีกรสชาติหนึ่งแต่เพียงแค่ว่าอ่า เครื่องหอมนี่เราสามารถใส่น้ำก้นก็ได้นะคะใส่น้ำก้นก็ได้บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อ่ะ มาเริ่มกันต่อเลย ชิมกันนะคะว่ามันเป็นรสชาติใดแล้ว อืมอันที่จริงรสชาติเขาได้แล้วนะคะ เพราะว่าการเฮ็ดอ่า ตุ๋นเนื้อบ้านเขาเนี่ย ถ้าเราใส่เข้มเกินไปก็สิบ่เป็นการดีนะคะ นี่คือซอสที่มีรสชาติเนื้อนั่นเองนะคะคืออก อ่าบุยองเขาสิเขียนไว้เนาะค่ะนี่มวยก็สิเอาลงสักหน่อยนะคะบ่ใส่หลาย เพิ่มแค่หนึ่งรสชาติแล้วก็สองสีสันนั่นเองนะคะ เติมพริกไทยลงนะคะ พริกไทยกับใส่พริกไทย ปั่นจากมือเองเลยนะคะ พริกไทยบดแล้วก็ มัสตาร์ดเนี่ย สิมีอยู่สองกรณีนะคะที่เราสิใส่ใส่แบบตักลงก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ผสมกันกับ ชิ้นขนมปังนั่นเองแต่สำหรับมวยมวยบ่ต้องการชิ้นขนมปังนะคะเพราะว่าตอนที่มวยทอดเนื้อนะมวยใส่แป้งโรยหลายไปแล้วนะคะจักหน่อยเขาก็สิกลมกล่อมขึ้นมาเองแล้วก็เหนียวขึ้นมาเองนะคะนี่มวยใส่ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะอ่ะ ช้อนโต๊ะหนึ่งเพราะว่าสองช้อนอ่า สองช้อนชานั่นเองนะคะผสมลงไปเลย เริ่มเร่งไฟขึ้นมาอีกจักน้อยหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าเรารีไฟลงอ่อนที่สุดนะคะ มันสิใช้เวลาระยะเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะเฮ็ดอาหารสูตรนี้เนาะ แต่บาดนี่มุ้ยเอ่อเร่งไฟอ่อนอีหลีเนี่ยมุ้ยก็สิต้องรอจนประมาณชั่วโมงครึ่งพุ่นละค่ะนะคะ เพราะหยังหม้อตัวนี้เขาเก็บความร้อนได้ดีหมู่เจ้าบ่จำเป็นต้องเร่งไฟแห้งขึ้นนะคะ เดี๋ยวไฟไหม้หม้อนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยว มุ้ยก็สิ ปล่อยไว้สักพักหนึ่ง และช่วงสุดท้ายเฮาเอามาใส่ หัวหอมดองนะคะ ชิมมึงอีกก่อน โอเคได้การแล้วหมู่เจ้าปิดฝาบาด กระดาษไขมวยสิบ่เอาลงอีกแล้วนะคะ ก็คือถ้าเปิดออกมาแล้วก็คือจบแค่นั้น ต่อค่ะ ตุ๋นต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ อีกประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีเสร็จสมบูรณ์เลยนะจ๊ะ ไว้เจอกันจ้า
ต่อจากนี้เฮากะมาเบิ่งนะคะมุ้ยเปิดฝาหม้อแล้วเพื่ออยากจะให้อ่าน้ำเขาลดลงนั่นเองเนาะค่ะ แล้วก็ในเวลาเดียวกัน อ่าเฮาก็ต้องมาใส่แยมหมากไหม้ลงไปอีกนะคะ แยมหมากไหม้อีหยังก็ได้ค่ะ สตรอเบอรี่หรือเอ่อ ยกเว้นเอ่อ หมากนัดนะคะ ยกเว้นหมากนัดนั่นเอง เนาะ ลงไปประมาณอ่าช้อนครึ่งนะคะ หนึ่งช้อนครึ่ง หรือสองช้อนก็ได้ ผู้ใดมักหวานกลมกล่อมก็เอาลงใส่นะคะ นี่คือเฮาสิเคี่ยวใส่กับเอ่อ Stoof หรือว่าเนื้อตุ๋น สไตล์ทางนี้เองนะคะ นี่มันสิเพิ่มรสชาติแล้วก็ความหวานหอมกลมกล่อมนะคะ อันที่มูใส่นี่มันเป็นลูกแพรนะคะ เป็นรสชาติของแพรกับแอปเปิลเนาะค่ะ เปิดไฟแล้วก็เคี่ยวไปเลยนะคะ ใส่ประมาณอีกอ่ายี่สิบนาทีนะคะ เคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เนื้อเขากำลังได้ทีนะหมู่เจ้า เนื้อกำลังได้ทีค่ะ หมวยลองซิมมึงแล้ว ถ้าเคี่ยวอีกสักพักหนึ่ง ความความข้นของน้ำเขาสิอ่าข้นขึ้น เพราะว่าเราเอาแซแยมลงไปแล้วนะคะ น้ำตาลเขาสิล้อมเขาหาเนื้อทันที แล้วก็รสชาติเขาสิดีขึ้น เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะ อีกยี่สิบนาทีเฮากลับมาเบิ่งกันค่ะ หลังจากยี่สิบนาทีผ่านไปนะคะหมู่เจ้า ระดับน้ำก็ลดลงนะคะ ความข้นของซอสเขาก็สิเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือน้ำที่เราเคี่ยวไปนั่นเองนะคะ นี่คือ Stoof port อย่างถูกต้องเลยนะคะหมู่เจ้าจ้านะ แล้วก็ถ้าผู้ใดมักรสชาติที่หวานนิดนึงนะ ให้ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปประมาณช้อนหนึ่งนะคะ ระบาดก็เคี่ยวไป ให้ดัดแปลงเอานะคะ รสชาติของไผของมันนะคะ เอาระดับปลายลิ้นของเจ้าของจัดการเลยนะคะ เนาะ เดี๋ยวเฮากะมาเสิร์ฟกัน เลยจ้า ไปเบิ่งกันเนาะ เอาละค่ะ ตอนที่เฮาสิเสิร์ฟนะคะ มวยก็สิมาเอาหัวหอมลงจักหน่อยนะคะ นี่คือลงในหม้อนะคะ ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ ช้อนครึ่งๆก็ได้แล้วแต่นะคะ สะดวกไผสะดวกมันเนาะมักไผมักมัน เพื่อหยังเพื่อให้รสชาติที่กลมกล่อมขึ้นนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานมัน อ่าเข้มนะคะ ได้สามรสเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวหมุยซูมให้เบิ่งไกลๆนะคะ สิเป็นในลักษณะนี้เนาะหมู่เจ้า เห็นบ่ค่ะ นี่แหละค่ะ บาดนี้เดี๋ยวมาตักเสิร์ฟกันเลยนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ นะคะ เสิร์ฟพร้อมอ่าเฟรนช์ฟรายนะคะ เดี๋ยวหมุยสิให้เบิ่งเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่คือเป็นอันเสร็จ เดี๋ยวหมุย ขยับออกแล้วนะคะ นี่คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ มีสลัด มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีมายองเนสนะจ๊ะ ไปเลยจ้ะ ไปเสิร์ฟกันเลย เอาละค่ะ มาเสิร์ฟแล้วเราก็มาโรย dressing ลงเลยนะคะ ใส่สลัดเนาะ อ่ะ นี่แหละค่ะ ทุกอย่างจะได้น่าทานขึ้นนะคะ ถ้าเวลากินเราก็คือ เอา Stoof port ผสมกับมายองเนสจิ้มได้เลยจ้า นี่คือมายองเนสนะคะ โอเค กับเฟรนช์ฟรายนะจ้า